วันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้อยู่กับคนเดิมนะ ก็จะมาเล่นเกมไหมคะเอ้ยไม่ใช่เกมไหมคะโอ้ชอบพูดผิด ผมก็จะมาเล่นเกม Zombie Age 2กันนะฮะ <coughs> มาแล้ว เกม Zombie Age 2ขอเข้าเกมแป๊บนึง มาแล้ว <coughs> เอาไม้เลยนะ โคลไม้เลยนะผมลืม ตีอย่างแรง มา ผมขอข้ามตอนนี้ไปเลยนะผมขี้เกียจมันก็นั่งฆ่าซอมบี้ แล้วนึงขอตัดก่อนดิ เอ้ยปืนชัดกันทอง ปืนฟรีอ่ะ จะตายแล้ว โอ้ไปเล่นใหม่ก็ได้ <coughs> โอเค ไปนั่งฆ่าซอมบี้กันครับ ผม <coughs> ไปนั่งฆ่าซอมบี้50ตัวกัน ขอใช้ปืนใหม่บ้างดิ อี ปืนเสียงดังเกิน ขอไปนั่งฆ่าซอมบี้แป๊บหนึ่งอะฆ่าซอมบี้ครบ50ตัวแล้วเกินมา1ตัวด้วย ไม่คัน ถ้าเสียงผมอาจจะไม่ดังก็ต้องขออภัยนะทำไมผมไม่ค่อยดี No 70 บาท ทำตั้งเยอะ ก็ผิด ต้องเก็บอะไรก็ไม่รู้อะ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดหนึ่ง ได้มาแล้วหนึ่ง เจอ เอ๊ะ ใช้ปืนนี้ มันตั้งสามเนี่ยเอ้ยได้มันทั้งสองเนี่ย เจอ ทุกเพลง พอแป๊บนึง จะตาย ฆ่าซอมบี้สะใจมาก เป็นซอมบี้เอสองนะไปโหลดกันได้นะใน Play Store Play Store ไปเลยระเบิดระเบิดตูม หลบหลบโอ้โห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  ซอมบี้สี่ตัว เสียงโคตรดังเลย <coughs> ผมมีอะไรจะมาบอกเนี่ย วันที่9ถึงวันที่11เนี่ย ผมสอบนะผมก็เลยไม่ค่อยอัดคลิปนะก็ต้องขออภัยด้วยส่วนนี้ โอเคอัดอยู่ นี่ใจตัวแล้ว ชนะแน่ ได้ดิได้มาเกินได้2 เดือน อามาไม่พูดอาจจะเบื่อทุกเพลง วันจันทร์ถึงวันพุธผมสอบนะ ผมสอบไปเลยผมก็น่าจะไม่ได้อัดคลิปมากแล้ว <laughs> สอบ ผมไม่บอกหรอกว่าผมอยู่ปออะไร นะ ตัดช่วงสาระออกไปนี่เหรอ ด่านนี้เราควรจะมีเพื่อนนะ เป็น ปืนนี้ด้วยเสียงไม่ค่อยจะดัง เงียบนิดนึงนะ กูก็แตกกันไปนะณเวลา1 นาที 15โอ้ยปวดมือ <laughs> ยังจะปวดมือตอนเนี้ย หนึ่งขอตบยุงหน่อย อุ๊ยผมลืม โอ้ไม่ เลือดออกเลย อุ้ยผมลืมนั้นเลยลืมเปิดกล่อง เราไม่ต้องเปิดแล้ว มาขนาดนี้ละ เร็ว55 นาทีแล้วเอ้ยไม่ใช่55 นาที 50 วินาทีเออ มัมมี่นี่เดินเร็วนะซอมบี้มัมมี่ซอมบี้มัมมี่ ไม่เคยเป็นอะไรฉันไม่เคย เอ้ย เหลือแค่15 วิเอง ซอมบี้ก็มารัวจังเนาะ ขอวิไลพักแขนก่อนได้ไหม เออสต็อปไง วิเลือดออกเลย โอเคไปเลย โดนระเบิดเหรอ ก็ซื้ออาวุธนะยับ ขั้นสุดไปเลย ปืนเอาไม่สุด ผมอยากเทป อะไร50%คืออะไร ไประเบิด3ลูกได้เดี๋ยวจัดให้ ไม่ต้องตัดต่อก็ได้มั้งโอ้มัวแต่พูด ระเบิดถังแก๊ส ไม่นับ นั่นไง TNT ลืมเปลี่ยนปืน ไป ไอ้ปืนนี้มันแรงเหรอ โอเค แรง เอา ได้ปืนช่วยกันเฉย ด้านหลังไม่มีเหรอ เหลือระเบิดสองแล้ว จบด่านนี้ผมก็ยังไม่เล่นเกมแล้ว หลอกเล่น ก็สไตล์ พยาบาล ผม เหลือระเบิดแค่สามลูก level up เลย ยิงไปยิงมา level up เลย อือ อือ ออกไป หลบไป เดี๋ยว อือ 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 จบ จบ ขอยิงเพิ่มหน่อย ไป กลับบ้านเราเถอะเพื่อน โอเค จากวันนี้จะมีแล้วโน โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด subscribe กดทับเถอะไพให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย